ในคลิปวิดีโอตัวนี้ก็เช่นเคยนะครับผมเราจะมาดูตัวปั๊มยอดฮิตรุ่นหนึ่งดีกว่าที่ใช้อยู่ในตัว รถขุดขนาดเล็กครับผมหรือว่าพวก Komatsu PC30 ทั่วไปก็เป็นปั๊ม3ตอนตัวนี้นี่3ตอนนะ ปึ้งนะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีอยู่2รุ่นครับผมที่ใช้อยู่หลักๆเลยนะตัวนี้เป็น10ฟันนะของ KAYABA Japan นี่ KAYABA Japan เดี๋ยวเขาก็จะเป็นอย่างนี้โมเดลเขาเห็นชัดไหมประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอัตราไหลอยู่2รุ่นนะครับผมก็คือ997ครับผมหรือไม่ก็อาจจะเป็น12 12แล้วก็9นะครับผมครับ2รุ่นให้เลือกใช้กัน นี่ก็เป็นตัว port ดูดครับผมและนี่ก็เป็น port ส่งคราวนี้จุดระวังที่จะต้อง ระวังในการติดตั้งพวกปั๊ม3ตอนตัวนี้เข้าไปในรถขุดก็คือว่า ในการที่เราติดตั้งเข้าไปเสร็จเนี่ย ก่อนที่เราจะติดตั้งเราต้องดูก่อนครับผมก็คือนี่ตัวยอยยางดำครับผมว่ามันแตกลายงาไหมมีหักเสียหายหรือไม่ ถ้ามันแตกลายงาแล้วก็หักเสียหายอยู่ก็ทำการเปลี่ยนก่อนนะครับที่จะ ติดตั้งปั๊มตัวนี้เข้าไปเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนยอยเนี่ยปั๊มมันก็จะสั่นครับผมครับอะไรเมนต์ก็จะไม่ได้โดยมากเนี่ยตัวลูกท้ายผมก็จะไปก่อน แล้วถ้าเราเช็คยอยแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คตรงท่อดูดอีกทีครับผมครับ ท่อดูดบริเวณนี้ว่าสายรัดเนี่ยพวกยางดำเนี่ยเรารัดแน่นดีไหม และเวลาเราติดตั้งเลยนะผมเวลาเรา ขันข้อต่อเข้าจุดนี้ครับผมเอาตึงมือก็พอเพราะว่าถ้าเราโหนแป๊บหรือว่าโยกไอตัวด้ามยาวๆบางทีแล้วเนี่ยเสื้อมันร้าวผมครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังครับก็มีอะไรบ้างก็มี1ดูยอย2ดูตรงบริเวณท่อดูดนี้ว่าอย่าขันโดยด้ามโยกมากจนเกินไปและจุดสุดท้ายเวลาที่เราติดตั้งไปก็คือว่าเราทำการตั้งแรงดันแต่ละจุด โดยวิธีตั้งแรงดันแต่ละจุดนี้ก็คือ เราทำการคลายตัว main relief ก่อนนะผมครับแล้วค่อยๆขันเข้าไปเบาๆก่อนแล้วจากนั้นก็ทำการ ค่อยๆโยกอุปกรณ์แล้วก็ทำการตั้งแรงดันแต่ละจุดให้เหมาะสมกับการใช้งานเพราะว่าเวลาตัวปั๊มเดิมที่มันเสียหายเนี่ยทางผู้ใช้งานส่วนใหญ่ก็จะ มีการตั้งแรงดันตัว main relief control เนี่ยเยอะจนเกินไปแล้วพอเราใส่ปั๊มใหม่ไปเนี่ยค่าที่ได้หรือแรงดันที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเยอะโอเวอร์เกินจริงก็จะทำให้บางทีแล้วเนี่ยสตาร์ทปุ๊บหรือไม่บางทีเราโยกบูมหรือว่าขยับอุปกรณ์แบบว่าไปสุดแล้วเนี่ยแรงดันมันดีดขึ้นสูงทำให้มีโอกาสทำให้ซีลภายในครับผมครับระเบิดเป็นขุยหรือไม่ก็เสื้อร้าว อันนี้ก็เจอบ่อยนะฮะส่วนแต่อีกกรณีที่เจอก็คือว่าเวลาเราติดตั้งปั๊มแล้วเนี่ยเราไม่ทำการไล่อากาศเวลาสตาร์ทปั๊บมันมีโพรงอากาศอั้นหน้าอยู่ก็ทำให้เสื้อหรือฝาหน้าเนี่ยแตกเลย อันนี้ก็จะเจอบ่อยอยู่เหมือนกันก็ระวังตามจุดประมาณนี้ก็จะมี1เช็คยอย2ก็คือเช็คลง port ดูด3ก็คือ ตั้งแรงดันแล้วก็ไล่อากาศครับผมครับก็มีเท่านี้ก็ อายุการใช้งานของตัวรถขุดก็จะ ใช้ได้ค่อนข้างยาวนานแล้วนะครับ มีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราส่งให้กับทางผู้ใช้งาน คอยเช็คตามจุดต่างๆเวลาติดตั้งตัวนี้ก็จะทำการจัดส่งให้ลูกค้ากับผู้ใช้งานก่อน เนี่ยรุ่นยอดฮิตเลยเนี่ย ของญี่ปุ่นครับผม ในบ้านเราก็มีอยู่หลากหลายยี่ห้อแล้วแต่ว่ายี่ห้อที่แบบใช้ดีอยู่แล้วใช้ทนเลยก็จะมีตัวKAYABAจากญี่ปุ่นตัวนี้ครับผมครับ โอเคครับ เจอกันในคลิปต่อๆไป